ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ตอนนี้ ก็ขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องของพระยศ สำหรับพระยศนี้เป็นพระที่บรรลุมรรคผลเป็นกรณีพิเศษ แต่ว่าการบำเพ็ญกุศลความดีในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ รู้สึกว่าดูเหมือนว่าท่านไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้บวชก่อน แล้วก็ไม่ได้ศึกษามาก่อน เพียงพบองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงเทศอนุปุพพิกถา เพียงแค่จบเดียว ท่านพระยศก็บรรลุพระโสดาปัตติผล ต่อมาองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เทศซ้ำอีกวาระหนึ่ง ปรากฏว่าพระยศได้บรรลุอรหัตผล บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน จะรู้สึกว่าง่ายเกินไปไหม การที่พระยศท่านได้บรรลุมรรคผลเร็วเกินไป เพียงพบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาช่วงระยะเวลาเล็กน้อย เพียงเท่านั้นท่านก็ได้บรรลุอรหัตผล และเจ้านอกจากพระยศแล้วก็ปรากฏว่ายังมีบิดาของท่าน ภรรยาและมารดาของท่าน ตลอดจนกระทั่งเพื่อนอีก55 คน เข้ามาพบองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังเทศครั้งเดียวบรรลุพระโสดาปัตติผล พอฟังอีกหนก็ปรากฏว่าได้พระอรหัตผล ง่ายจัง บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็สงสัยที่นะ ว่าทำไมหนอท่านทั้งหลายเหล่านี้จึงมีความดีขนาดนั้น สำหรับพวกเราเองมีความเคารพในศาสนาขององค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดามานานแสนนาน แล้วก็ทำไมพวกเราพุทธบริษัทฟังเทศกันมาตั้งมาก แล้วทำไมไม่บรรลุพระโสดาสกิทาคานาคาอรหัตผล ทั้งนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนใช้ปัญญาไตร่ตรองสักเล็กน้อย ว่าการฟังพระธรรมเทศนาของบรรดาท่านพุทธบริษัท ฟังจากใคร สำหรับท่านที่เทศน์บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังท่านบรรลุอะไรหรือไม่ เพราะว่าพระธรรมคำสั่งสอนในขององค์สมเด็จพระจอมไตรถ้าผู้เทศปฏิบัติไม่ถึง ก็มักจะตีความหมายพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรผิดพลาด ท่านผู้เทศถ้าหากว่าท่านผู้เทศตีความหมายพลาดท่านผู้ฟังก็ฟัง ก็มีความรู้พลาดจากจุดที่จะเข้าบรรลุมรรคผล อย่างนี้โอกาสที่จะได้บรรลุ เป็นพระอริยเจ้าในศาสนาขององค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็รู้สึกว่ายาก ที่ความจริงมันเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ในเมื่อเราฟังยากเราก็บรรลุยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าฟังไม่ตรงตามพระพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ความยากมันจะหนักขึ้น นี่เรามาพูดกันถึงความยาก อรบรรดาท่านพุทธบริษัท จะยากจะง่ายยังไงก็ตามที เรามาคุยกันถึงเรื่องพระยศดีกว่า เพราะว่าพระยศท่านเข้าพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเดี๋ยวเดียวท่านก็เป็นพระโสดาบัน เรื่องราวของท่านมีอย่างนี้ คือว่าในกาลครั้งหนึ่ง เมื่อองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ สมเด็จพระพิชิตมารกำลังแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพุทธบริษัท ระหว่างนั้นกำลังเสด็จอยู่ที่เมืองสาวัตถี องค์สมเด็จพระมหามุนีส่งพระสาวกที่บรรลุแล้ว เที่ยวแสดงพระธรรมเทศนาแทนองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วในสถานที่ต่างๆในการไปอย่างนั้นองค์สมเด็จพระภควันทรงมีพระบัญชา ว่าท่านทั้งหลายจงอย่าไปพร้อมกันในที่เดียวกัน จงแยกกันไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไปในที่เดียวกันพร้อมกันแล้วก็ จะกลายเป็นซ้ำกันการขยายแนวทางปฏิบัติขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาจะมีผลน้อย เพราะเวลานั้นผู้รู้คือพระอรหันต์อย่างน้อย ฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงแนะนำให้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายแยกทางกันไป เมื่อพระสงฆ์แยกทางกันไปแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็อยู่พระองค์เดียว ในตอนเวลาราตรีตอนเช้ามืด ปรากฏว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กำลังเสด็จจงกรมอยู่ ขณะนั้นองค์สมเด็จพระบรมครูได้ยินเสียงบ่นมาตามทาง ว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทูลตรัสว่ายัสสะ เธอจงมาที่นี่ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง ถ้าได้ยินเสียงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นก็นึกว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องจึงได้แวะเข้าไป ด้วยมัญญาตความดีของท่านในฐานะที่เป็นลูกมหาเศรษฐี มั่งมีทรัพย์มากมีบ้านสำหรับอยู่ในสามฤดูกาล แต่ถ้าว่าเป็นสันดานของคนดี ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักพระคือองค์สมเด็จพระชินสีมาก่อนเพราะว่าพระสงฆ์เพิ่งมีในคราวนั้นเป็นครั้งแรกไม่กี่วัน ด้วยความเป็นผู้มีวัฒนธรรมคือความดีสูง เวลาท่านจะเข้าไปท่านยังถอดรองเท้าเสียก่อน แล้วก็นั่งอยู่ข้างหน้าขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงมีพระพุทธฎีกาตรัสว่ายศหรือว่ายัสสะ เธอกล่าวว่าที่นี่ขัดข้องที่นี่วุ่นวาย แต่เรากล่าวว่าที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวายเธอจงตั้งใจสดับพระธรรมเทศนาเราจะเทศให้ฟัง ในสมัยนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าเทศไม่มีเครื่องกัน ไม่ใช่ว่าพระธรรมดาเทศเราต้องถวาย200-300 บาท ถ้าเป็นพระครูก็ต้องถวาย400-500 บาท เป็นเจ้าคุณถวาย1,000 บาทเป็นสมเด็จถวาย10,000 บาทเป็นท่านสมเด็จพระสังฆราชถวาย100,000 บาท ไม่ต้องมาตีราคาพระเทศกันนี่พระพุทธเจ้าเทศเองก็ไม่เคยมีค่าจ้างรางวัล แต่องค์สมเด็จพระพิชิตมารเทศด้วยพระมหากรุณาธิคุณจริงๆฉะนั้นสมัยนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจึงเข้าถึงความเป็นผู้บริสุทธิ์กันมาก เพราะว่าผู้เทศไม่ได้รับจ้างเทศ เวลาเทศก็ไม่ได้แสดงศักดิ์ศรีว่าองค์สมเด็จพระมหามุนีเป็นผู้วิเศษวิโสมากเกินไป สถานที่เทศองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ใช้ตอไม้บ้างขอนไม้บ้างผ้าสังกติปูกับพื้นดินบ้าง เวลาเทศก็เทศกันแบบง่ายๆ เพราะการทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นผู้บริสุทธิ์ตัดกิเลสได้แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเวลาเทศก็เทศแบบล้างกิเลส คือกิเลสของพระองค์หมดองค์สมเด็จพระบรมสุคตก็ล้างกิเลสคนอื่นไปด้วย สำหรับนักเทศปัจจุบันเราทราบไม่ได้ว่าท่านมีกิเลสหรือไม่ ถ้าหากว่าท่านนักเทศมีกิเลส คนฟังก็มีกิเลส ด้วยการเทศก็ย่อมพกเอากิเลสเข้ามาด้วย ช่วยกันให้มีกิเลสมากขึ้น ถ้าว่าผู้เทศไม่มีกิเลสท่านก็วางกิเลสทิ้งแล้วก็ล้างกิเลสของคนอื่นให้หมดไป นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายการฟังเทศจึงลำบาก เนี่ยถือว่าศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าฟังยากในการฟังเทศไม่เป็นความจริง แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงรู้เรื่องราวที่พระพุทธเจ้าเทศ ท่านเทศแบบคุยกัน ไม่ได้ขึ้นไปตั้งท่าทำท่าเป็นผู้มีศักดิ์ศรีใหญ่ นั่งคุยกันแบบกันเองเทศไปบอกไปถามกันไป ไล่เลียงกันไปสร้างความเข้าใจให้เกิด ในที่สุดผู้รับฟังก็เห็นว่าง่ายมีความเข้าใจได้บรรลุมรรคผล ในตอนนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลทรงเรียกพระยศเข้าไปใกล้ องค์สมเด็จพระจอมไตร อนุปุพพิกถามีห้าอย่าง คือหนึ่งพรรณนาอานิสงส์ของทานการให้ ว่าทานการให้นี่เป็นของดีเป็นการกำจัดโลภะความโลภ และเป็นแดนสร้างความเมตตาบารมี ข้อที่สององค์สมเด็จพระจินสีเทศอานิสงส์ของศีล ว่าการรักษาศีลนี่เป็นความดีเป็นเหตุกัดกั้นสกัดกั้นอบายภูมิทั้งสี่ประการ เพื่อทำให้เราไม่เกิดในนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน และเป็นปัจจัยเข้าถึงซึ่งความสุขคือสวรรค์มีทรัพย์มากและเข้าถึงพระนิพพานเป็นที่สุด ข้อที่สามองค์สมเด็จพระวิชิตมารกล่าวถึงสวรรค์ว่าสวรรค์มีความสุขเพียงใด มีร่างกายเป็นทิพย์มีที่อยู่อันเป็นทิพย์มีความสำเร็จทุกอย่างตามความปรารถนา ผู้ที่เกิดในสวรรค์ไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บไม่มีความตาย ร่างกายไม่ทรุดโทรมปรารถนาสิ่งใดได้สมความปรารถนาตามใจนึกไม่ต้องลงมือทำ และข้อที่สี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศกล่าวโทษของกาม ว่ามีใครมีความปรารถประสงค์ในกามคืออยากจะมีผัวมีเมียจะร่วมรักกันในฐานะสามีภรรยา จะเป็นการตลอดกาลและชั่วคราวก็ตามทีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้นำมาซึ่งความสกปรกของกายและสกปรกของจิต และกลายเป็นคนมีกิจที่ไม่จบเกม คำว่าไม่จบเกมก็หมายความว่าต้องมีทุกข์อยู่ตลอดเวลาเพื่อความห่วงใยซึ่งกันและกัน ต่อมาองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดากล่าวถึงอานิสงส์แห่งการบวชคือออกจากกาม ที่เรียกกันว่าเนกขัมมบารมี อันนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์พรรณนาว่าถ้าเราตัดใจของเราออกจากกามคุณได้ อย่างนี้เราจะเข้าถึงความสุขคือพ้นจากความวุ่นวายพ้นจากความขัดข้อง นี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศเพียงเท่านี้พระยศฟังจบ ก็ปรากฏว่าบรรลุพระโสดาปัตติผล นี่ในตอนเช้าเมื่อบิดามารดาไม่เห็นลูกชาย เห็นลูกชายหายไปจึงได้ใช้คนใช้ออกตามทุกทิศ บิดาก็ไปตามในทิศอันหนึ่ง ก็ปรากฏว่าไปทางเดียวกับที่พระยศไป เมื่อท่านบิดาไปถึงแล้วไซจึงเข้าไปหาพระยศ เดี๋ยวก่อนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะเทศพลาดไป เมื่อบิดาตามไปเห็นองค์สมเด็จพระจอมไตรกำลังเสด็จจงกรมอยู่ จงกรมนั้นเดินไปเดินมาเดินมาเดินไป ไม่ใช่ยกหนอย่างหนอไม่ใช่ยกยกอย่างอย่างเดินธรรมดาธรรมดาจงกรมนี้ก็แปลว่าเดิน เวลาเดินก็ใช้สติสัมปชัญญะควบอารมณ์อยู่ในเขตของกุศล นี่องค์สมเด็จพระทศพลกำลังเดินไปเดินมาแก้เมื่อย พ่อของพระยศเดินเข้าไปเห็นพระพุทธเจ้าเขายังไม่รู้จักว่าเป็นพระพุทธเจ้า เพราะเป็นการบรรลุครั้งแรกแต่พระพุทธเจ้าทรงบันดาลให้พ่อลูกไม่เห็นกันด้วยอำนาจของฤทธิ์ เมื่อท่านบัณฑิตคือผู้เป็นพ่อเห็นพระพุทธเจ้าจึงถามว่าท่านอยู่สถานที่นี้ เห็นลูกชายของเราเดินผ่านมาบ้างไหมลูกชายของเราชื่อยศ องค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงกล่าวว่าดูก่อนบุรุษผู้เจริญ อย่าเพิ่งหาลูกชายของท่านทำไมฟังเทศก่อนไม่ดีหรือ และรู้สึกว่าการเทศของพระพุทธเจ้านี่ง่ายเหลือเกิน แต่ไม่ใช่ง่ายนะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ว่าบุคคลใดมีอุปนิสัยไม่ถึงไม่ตกอยู่ในข่ายพยานพระพุทธเจ้าก็ไม่เทศโปรด ถ้าตกอยู่ในข่ายพยานแล้วก็ไม่ต้องนิมนต์เหมือนกัน ท่านไปเทศของท่านเองไม่ต้องเสียค่าจ้างรางวัล เทศให้ฟังแบบฟรีๆสำหรับพระยศกับบิดาของท่านนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่าทั้งสองท่านตกอยู่ในข่ายพยานจึงปรากฏว่า องค์สมเด็จพระพิชิตมารเทศง่ายผิดปกติ ถ้าความจริงจะเรียกว่าผิดปกติก็ไม่ได้ถือว่าเป็นปกติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนแล้วกัน เมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารให้ ท่านพ่อของท่านยัสสะนั่ง ท่านก็เทศอนุปุพพิกถาตามเดิม พอเทศจบท่านพ่อก็ได้บรรลุพระโสดาบัน เวลานั้นพระยศนั่งอยู่ข้างหลังพ่อกับลูกไม่เห็นกัน ฟังอนุปุพพิกถาซ้ำก็ปรากฏว่าได้บรรลุอรหัตผล องค์สมเด็จพระทศพลยังได้คลายฤทธิ์ให้พ่อลูกเห็นกัน เมื่อพ่อลูกเห็นกันแล้วท่านพ่อจึงได้กล่าวกับพระยศว่ายศจนให้ชีวิตกับแม่ของฉันเถิดของเธอเถิด เมื่อเจ้าหายออกมาแม่ของเจ้าร้องไห้เลือดตาจะไหลออกจากกระบอกตา พระยศเป็นพระอรหันต์เสร็จแล้วจึงได้มองดูองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสกับบิดาของพระยศว่าโพปุริสะดูก่อนบุรุษผู้เจริญ ยัสสะหรือว่ายศเวลานี้ไม่ควรแก่การครองเรือนเพราะได้บรรลุอรหัตผลเสียแล้ว ท่านบิดาพอได้ฟังเท่านั้นก็ปลื้มใจ ดีใจมาก เพราะว่าเป็นบุญของพระยศถ้าเช่นนั้นข้าพระพุทธเจ้าขอนิมนต์พระองค์กับพระยศทั้งสองท่าน ไปรับภัตตาหารในเวลาเช้าวันนี้แล้วก็ลากลับ เมื่อลากลับไปแล้วพระยศก็ขอบวชจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าเอหิภิกขุ แปลว่าเจ้าจงเป็นภิกษุมาเถิด ผ้าไตรจีวรสำเร็จไปด้วยฤทธิ์ก็มาสวมกายท่าน สองท่านก็เข้าไปในบ้านเมื่อฉันภัตตาหารเสร็จพระพุทธเจ้าเทศอีกครั้ง มารดากับภรรยาเก่าของพระยศก็สำเร็จพระโสดาปัตติผล ต่อมาเพื่อนอีก55คนได้ฟังข่าวว่าพระยศบวชในพระพุทธศาสนา ก็เข้ามาบวชมั่งทุกคนฟังอนุปุพพิกถาเทศกันเดียวกันก็ปรากฏว่าบรรลุมรรคผลเหมือนกันหมด นี่การที่พระยศจะพบพระพุทธเจ้าขอเล่าย้อนไปอีกนิดหนึ่ง คือว่าตามปกติท่านเป็นลูกมหาเศรษฐีมีทรัพย์มาก มีบ้านอยู่3ฤดูเหมือนกับแคมป์ขุนพล ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวมีบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังเหมาะสมแก่ฤดูกาล แต่ในระยะนั้นปรากฏว่า มีนงครานสำหรับปฏิบัติปรนเปรอมีอยู่มากเพราะเป็นลูกมหาเศรษฐี หาสาวสาวนารีที่มีความสวยความงามได้สะดวก เอามาปรนเปรอลูกชาย หญิงทั้งหลายเหล่านั้นก็ล้วนแล้วแต่สวยสดงดงามตามปกติที่เขานิยมกัน ตอนยศนอกจากจะมีภรรยาประจำแล้วหนึ่งท่าน สาวสันกันนในทั้งหลายเหล่านั้นต้องการใครก็ได้ แม้จะมีความอิ่มเอมเปรมใจเสียเหลือเกิน แต่ถ้าว่าเพราะอาศัยกุศลผลบุญเดิมคืนวันหนึ่งพระยศตื่นขึ้นมาตอนดึก เมื่อตอนดึกสงัดปรากฏว่าสตรีทั้งหลายเหล่านั้นนอนหลับสนิท พระยศมองดูบรรดาสาวสันกำนันในที่เป็นเมียเล็กบ้างเมียใหญ่บ้างเมียประจำบ้าง มองเห็นเป็นซากศพไปหมดมีความไม่สบายใจ จึงได้สวมรองเท้าออกจากบ้านเดินไปเปล่งวาจาว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ แล้วจึงได้พบกับพระพุทธเจ้า และฟังเทศคราวเดียวเป็นพระโสดาบัน ฟังครั้งที่สองเป็นพระอรหันต์ นี่ท่านทำบุญอะไรกันไว้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคงจะสงสัย ถ้าสงสัยก็อยากจะขอย้อนกลับไปในถึงอดีตชาติ ที่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถเคยตรัสไว้ ว่าในสมัยก่อนถอยหลังไปในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดามีนามว่าพระกัสสปพุทธพล สมัยนั้นปรากฏว่าพระยศ กับเพื่อนทั้ง55คน เป็นสัปเหร่อสาธารณะ คำว่าสัปเหร่อเป็นคนสำหรับเผาศพบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทราบ แต่ว่าไม่ใช่นักเผาศพรับจ้างเหมือนกับตามวัดต่างๆที่เขามีเมรุแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เผาศพ สำหรับศพคนที่มาร่ำรวย มีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขัดข้องมีคนเขารับจ้างเผาให้ คณะของท่านพระยศก็ไม่เกี่ยว เกี่ยวอยู่อย่างเดียวคือว่าถ้าคณะใดบุคคลใดมีความยากจนเข็ญใจมีความเป็นอยู่ไม่ปกติสุข ไม่มีทรัพย์สินเงินทองหาคนรับจ้างเผาไม่ได้ คณะพระยศก็ทำให้เป็นสาธารณประโยชน์ด้วยเมตตาบารมี ไม่คิดค่าจ้างรางวัลใดๆทำแบบนี้เป็นปกติมา ต่อมาภายหลังวันหนึ่งปรากฏว่าคณะของพระยศคือบิดามารดาภรรยาและตัวของท่าน กำลังบริโภคอาหารอยู่มีคนเข้ามาแจ้งบอกว่า มีโฉมตรูนางหนึ่งกำลังตั้งครรภ์ ตายลอยมาตามกระแสน้ำชาวบ้านเขาดึงเข้าไว้แล้วมาตามพระยศไปบอกว่าศพสาธารณะมาแล้ว ขอเชิญบรรดาคณะสัปเหร่อผู้ใจแกล้วผู้มีจิตเมตตา ในโปรดกรุณาไปจัดการศพตามหน้าที่ พระยศบิดามารดาภรรยาพร้อมได้สหายทั้ง55คนก็มีความยินดี ไม่มีความรังเกียจไปช่วยกันจัดการศพยกขึ้นสู่เชิงตะกอน แล้วก็ฟืนใส่เอาไฟเผา กะว่าฟืนเพียงเท่านี้ก็สามารถจะทำให้ศพไหม้ได้แบบสบายๆแล้วกลับมาบ้านรับทานอาหารต่อไป เพียงครู่ใหญ่ๆฟืนหมดไฟสูมก็ปรากฏว่าศพเผาไม่ไหม้ ชาวบ้านทั้งหลายจึงได้มาแจ้งให้พระยศทราบ ท่านพระยศมาทราบแล้วจึงได้ไปดู เห็นศพไม่ไหม้จริงๆเพราะศพอมอิ่มไปด้วยน้ำจึงได้เสี้ยมไม้แหลมแล้วก็แทงลงไป ให้น้ำไหลออกมาแทงซะไหลรูลอดซะเยอะ นี่มันไม่ไหลแต่น้ำในบรรดาแต่พุทธบริษัทน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไขมันต่างๆมันก็ไหลมันด้วยช่วยกันไหล พระยศพิจารณาไปแล้วก็เห็นรู้สึกในใจว่าโอ๋หนอร่างกายของคนนี้หาความดีอะไรไม่ได้ ส่วนที่อยู่ภายในเต็มไปด้วยความสกปรกโสมม สิ่งที่เราเห็นว่าสวยก็คือหนังกำพร้าที่ปิดบังอยู่นิดเดียวเท่านั้น ข้างในจริงๆนั้นที่ไหนได้ไม่น่าดูเลย ยิ่งมองดูเพียงใดความเบื่อหน่ายเห็นว่าร่างกายสกปรกมันก็มีขึ้น อารมณ์จิตจึงเกิดนิพพิทาญาณจับใจคำว่านิพพิทาญาณแปลว่ารู้ ญาณนี่แปลว่ารู้นิพพิทาแปลว่าเบื่อ เกิดความเบื่อหน่ายจริงๆคิดว่าร่างกายของเราก็ดีของบุคคลอื่นก็ดีมันสกปรกแบบนี้ นี่เราจะไปนั่งยินดียินร้ายกับร่างกายเพื่อประโยชน์อะไร เราประคับประคองกายก็ไม่ต่างกับการประคับประคองถุงอุจจาระ คือข้างในคล้ายอุจจาระมันสกปรกมันเน่าเลอะเทอะไปหมด ทำให้จิตสลดเกิดนิพพิทาญาณมีความเบื่อหน่ายในขันธ์ห้าคือร่างกาย เมื่อท่านมีความรู้สึกอย่างนี้จึงไปบอกพ่อบอกแม่บอกภรรยาบอกสหายทั้ง55คน ให้คนทุกคนมานั่งพิจารณาดูซากศพของสตรีหญิงสาวสวย แต่มีท้องมันด้วยคือมีบุตรในครรภ์ ว่าสิ่งทั้งหลายที่มันหลั่งไหลออกมานั้นมันน่ารักน่าชมเพียงใด คนทั้งหลายที่ได้รับฟังมาดูแล้วก็เกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายในร่างกายเหมือนกัน ทำให้ความเมามันบรรยากามารมณ์ลดน้อยลงไปยังไม่หมด เพราะอะไรเพราะว่าหน้าที่ของสามีหน้าที่ของภรรยายังปฏิบัติกันตามปกติ แต่ว่าจิตใจนี้จะมีความรื่นเริงอย่างสมัยก่อนนั้นก็หาไม่ เพราะอาศัยความดีเพียงเท่านี้และบรรดาท่านพุทธบริษัทนั้นหลาย จิตใจของท่านนั้นหลายนั้นก็มีความเบื่อหน่ายในร่างกายเห็นว่าสกปรก เห็นคนเดินไปเดินมาก็นึกถึงภาพสตรีคนที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ ที่ตายแล้วก็แทงให้น้ำเหลืองน้ำหนองเลือดน้ำเลือดไขมันต่างๆไหลลงมา ท่านมองหน้าผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีคิดว่าสภาพอย่างนี้มันมีสภาวะเหมือนกัน เมื่อจิตใจของท่านประยศมีนิพพิทาญาณแต่ยังไม่ถึงที่สุด ฉะนั้นบุคคลคณะนี้เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์จึงไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก อาศัยเมตตาบารมีของท่านเกิดมาในชาติใหม่เมื่อองค์สมเด็จพระวิชิตมารตรัสแล้ว ตอนนี้เองก็ปรากฏว่าเป็นเศรษฐีไปตามๆกัน เนี่ยด้วยอำนาจบารมีของเมตตาในบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน อาศัยนิพพิทาญาณเดิมที่เคยพบมาก่อน ฉะนั้นเมื่อพบองค์สมเด็จพระชินวรเมื่อพระพุทธเจ้าเทศไป ตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะอะไรก็ตามและเนทานศีลสวรรค์ แล้วก็โทษของกามและการออกจากกาม ไปกระทบใจอีกตรงกามารมณ์มันไม่ดี เมื่อการออกจากกามมันเป็นของดีนี่องค์สมเด็จพระชินสีห์มักจะสะกิดแผลเก่าอยู่เสมอ เพราะว่าพระองค์ทรงทราบจึงเป็นปัจจัยให้พระยศและบรรดาสหายพร้อมไม่ได้บิดามารดาภรรยาสำเร็จอรหัตผล ในตอนต้นก็เป็นพระโสดาบันแบบง่ายๆนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายการนำเรื่องราวของพระยศมากล่าวกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็เพื่อท่านนั้นหลายจะได้ทราบชัดว่าจิตใจของเราถ้ารักทำจุดใดจุดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ และปฏิบัติทำกำลังใจของเรายึดมั่นในอารมณ์นั้นให้ปรากฏ พระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสุคตจะสร้างความสบายใจให้เกิดในชาติปัจจุบัน ถ้าเราไม่สามารถจะเข้าพระนิพพานในชาตินี้แต่ว่าใจของเราจับเพื่อว่ายินดีเฉพาะในอารมณ์ธรรมบทนั้นบทเดียว และเราก็ไม่ยอมปล่อยอย่างอื่นเราชอบเหมือนกันแต่รักบทไหนเกาะบทนั้นให้ติด อย่างนี้เมื่อจิตออกจากร่างตายไปก็ไปสวรรค์ก่อน ถ้าย้อนลงกลับมาเกิดอีกทีคราวนี้เป็นได้ถึงพระนิพพานกันแน่ ฉะนั้นการเข้าถึงพระนิพพานนี้เป็นของไม่ยากบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเรามีความฉลาดในการปฏิบัติธรรม เราก็จำเอาไว้ว่า ค้างคาวก็ดีงูเหลือมก็ดีพยศก็ดีมีความดีเฉพาะหน้า หมายความว่ามีความดีเฉพาะอย่างเขาก็ไปพระนิพพานได้ชั้นใด เราพุทธบริษัททั้งหลายมีเสียงสำหรับฟังมีหนังสือสำหรับดู เราก็วิเคราะห์ดูว่าอย่างไหนดีแล้วก็จับอย่างนั้นเป็นปกติ ในที่สุดเราก็จะมีผลเข้าพระนิพพานอย่างน้อยก็ชาติหน้าเท่านั้น อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสัญญาณบอกหมดเวลา3 ทีปรากฏแล้ว ก็คงขอยุติไว้ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี